สวัสดีครับ ผมแมงทับพลู ชาแนลนะครับ ผมก็จะมาตามนัดนะฮะเนาะ ที่ว่าแม่ยายนอมจะมาให้ดูคนป่วยนะครับเนาะ เพื่อที่จะให้ FC ได้ดูกันว่าคนป่วยมีอาการเป็นยังไงบ้างนะฮะเนาะ ได้ยินข่าวว่าดวงตาไม่เห็นนะฮะเนาะ อยากให้ FC พา FC ไปดูกันนะฮะ FC เนาะ ไปกันนะฮะผม นี่นะครับ บ้านที่หลังนี้ก็จะมาหานะครับผมเนาะ ได้ยินข่าวนะครับ ว่ามีคนป่วยนะ FC เนาะ นี่ครับ นะฮะ นะครับ นี่นะฮะ ลูกอ่อนเยอะนะฮะเนาะ ค่าให้นมลูกนะฮะ ฮะ ลังเรือ อันนี้นะ นะครับ ผมก็มาแล้วนะฮะเนาะ ไปข้างในดีกว่านะฮะ นะครับผมนะ นะครับ ก็มาตามคำสัญญานะครับ FC นะ มาคนเดียว หมู่เขากลับไปแล้ว ครับ มาอยู่เฮือนพู้นละ เฮือนบ้าน นะครับ อันนี้มันบ่ เป็นเรือดวงตานะ
ตาไม่เห็นหุ่งเลย
ตาไม่เห็นหุ่งนะ ตาไม่เห็น มองไม่เห็นนะ FC นะ เห็นพอดี เห็นชัดเจนมันวะ มันมัว นี่นะมะ มัวนะ ก็ FC ครับ ก็อาการนะครับ FC
ตาก็มีเห็น หูก็มีเห็น ได้ยิน
ฮะ หูไม่ค่อยได้ยินนะ FC เนาะ นี่นะครับผม อ๋อ นะครับ ไปดู ไปเฮือนปะ
ไป ไป เขาเห็นมองอยู่มอง
นะฮะ เจ้าเป็นบริษัท
เออ แต่ไข้เราผ่ามากับไข้แล้ว
อาการดีขึ้นแล้วนะฮะเนาะ FC นี่นะครับ ก็เดี๋ยวก็เซาแล้วปะ
จักเซามีเซา ไม่ทันได้รู้ ไม่ทันได้ติดตาม ไปอันนี้
อ๋อ นะฮะ เราก็จะไปบ้านผู้ป่วยนะฮะเนาะ ฮะ
กินเลยปะ
นะฮะ อันนี้ค่อยไม่ได้ไลฟ์สด
เบิ่ง ยืนเบิ่งมันซื่อ
อันนี้ค่อยไม่ได้ไลฟ์สด อันนี้ค่อยถ่ายคลิปมาสิ ถ่ายคลิปแล้วก็
เอาไปตัดต่อเอา
เวลาไม่ถ่ายรูปดอกไม้คือเอ้ยบ่
เนาะ ดอกสวยนะฮะ นี่ครับ FC ดูเลยนะฮะเนาะ
สวยค่ะ
สนใจนะครับ สนใจ อันนี้ก็สนใจบอกเบอร์โทรเลย
บอกไม่ได้
นะ
ไม่ได้สินค้า
อะไรฮะ เอานะ โอเคนะฮะ
ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมนะเนี่ยครับ เด็ดมะขิดนะครับ เด็ดพริกนะฮะเนาะ
เด็ดพริก
ฮะ
จะคั่วพริกใส่ปีใหม่
โอเคนะครับผมเนาะ
คั่วพริก
อ๋อ โอเคนะครับ ไปดูบ้านผู้ป่วยกันนะฮะเนาะ ผมก็มาตามคำสัญญานะครับ ผมว่าจะมานะฮะ อ๋อ คนป่วยก็ ผักสวยนะ FC นี่นะฮะ FC ผักสวย ต้นหอม หอมแดง หอมบัวนะฮะเนาะ ให้ดูเลยฮะ นี่ดอกโป๊ยเซียนนะฮะ FC ให้ดูกัน อ้าว มีต้นนี้ด้วยนะฮะ <laughs> นี่ครับ เดินไปแล้ว FC เราก็จะได้ไปเห็นบ้านผู้ป่วยนะฮะ FC เนาะ อยากให้ก็ลุงแกก็อยากให้มาดูหลายวันแล้วนะครับผมเนาะ อะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยนะครับผม นี่ครับ แกอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ นะฮะ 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 โอ้โห นะฮะ นี่นะครับ FC ต้นหอมแดง หอมบัวมีทุกต้นเลยนะฮะ FC มีผักกาดนะฮะ มีผักกาด ผักหอมแดง ผักกระเทียมนะฮะ FC นะครับ เราไปดูบ้านผู้ป่วยกันเลยนะฮะเนาะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะครับผม บ้านหลังนี้แหละฮะ อยู่คนเดียวใช่ไหมครับ อยู่คนเดียวนะ
ดังๆ ให้หลานฟัง
คนเดียวล่ะ
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวแม่นบ่ เว้าภาษาผู้ไทยนี่ล่ะ
แล้วก็ลูกบ่มาเพีย 30 กว่าปีแล้ว
ลูกไม่มาสักครั้งเลยนะฮะ 30 กว่าปีแล้วนะครับ FC
ตาก็บ่เป็นหูยังไง
ตาก็มัวนะครับ ตาฝ้ามัวนะฮะ FC หูก็ไม่ค่อยจะได้ยินนะครับผม ต้องพูดดังๆ ใช่ไหมเนาะ
บ้านแกก็ส่ำนี้แหละ
นี่ บ้านของแกก็เนี่ยนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่นะฮะ FC ก็เดือดร้อนจริงๆ นะ FC อยู่คนเดียวนะครับ ขอไปดูข้างในได้บ่ หรือว่าล็อกไว้อยู่
หลานเบิ่งดู
ฮะ นี่ครับ FC เนาะ นี่ครับ ก็ให้ดูชัดๆ เลยนะฮะเนาะ แกอยู่คนเดียวนะครับ แกชื่ออะไรป้า ชื่ออะไรนะลุงเขียวนะ
ชื่อเล่นเขาน่ะพ่อใหญ่เขียว
ชื่อเล่นนะครับ พ่อใหญ่เขียวนะครับผมเนาะ
พ่อใหญ่ประกอบ
โอเคนะฮะเนาะ นะครับ ดูข้างในกันนะ FC
เดียวละ
ตาก็ไม่ค่อยเห็นนะครับผม แล้วก็หูไม่ค่อยได้ยินนะครับ ต้องพูดดังๆ นะ ถึงจะได้ยินนะ FC
เปิดอันให้หลานเบิ่ง
นะครับ ขออนุญาตดูข้างในนะฮะ FC ขออนุญาตดูข้างในครับผมเนาะ
เพิ่นมองเอา
นี่นะครับ มีแค่นี้นะครับผมเนาะ บ้านก็หลังเล็กๆ นะฮะ FC
ข้างนอกนะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลช โอเคนะครับ เอาลงได้แล้ว เอาลงแล้ว นี่นะฮะ FC นะ มันมืดนะฮะ FC ไฟฟ้ามีไหม
ไฟฟ้าขาดว่างั้น
ไฟฟ้าขาดแล้วนะ FC ต้องอยู่มืดๆ นะฮะ FC เนาะ นี่นะฮะเนาะ โอเคนะครับ เรามาคุยกันต่อนะฮะ FC เนาะ ก็อยู่รอบๆ บ้านนะครับ มองดูๆ รอบๆ บ้าน ก็จะอย่างนี้นะครับเนาะ อันนี้ห้องน้ำส่วนตัวใช่ไหม อยู่กับน้องนะฮะ FC เนาะ นะฮะเนาะ
ของเขาน่ะไม่ได้
ก็ไม่มีอะไรครับ ของแกไม่มีอะไรเลยครับ อยู่บ้านหลังเล็กๆ นะครับเนาะ ดวงตาก็พร่ามัวนะครับ หูก็ไม่ค่อยได้ยินนะ FC นะ
เป็นโรคความดันโลหิต
แล้วก็เป็นโรคความดันโลหิตด้วยนะครับผมเนาะ นะครับ
ไขมัน
ไขมัน
อะไรนะ
ไขมันแล้วก็ซึมเศร้า
เป็นไขมันแล้วก็ซึมเศร้า หลายโรคเนาะ
หลายโรค
อ่าฮะ
แล้วก็โรคกระเพาะ
อ่าฮะ เรามีเบอร์โทรศัพท์ไหม ได้โทรศัพท์ปะ
ไม่ได้
อ้าว แล้วติดต่อไปเลยเจ้า เจ้าอันนั้นเจ้านี่แหละ
เบอร์ของแม่ 082
เดี๋ยว ติดต่อผ่านนะครับ แม่หนอมนะฮะเนาะ
82
เอาใหม่นะ
082
082 นะครับ
801
801
3532
3532 นะครับผม
เบอร์เพิ่นเป็นพี่สาวเพิ่น
เป็นพี่สาวของแกนะครับ ลุงเขียวนะฮะเนาะ นะครับ ท่านใดที่มีความเมตตาสงสารนะครับ ก็เนี่ยนะครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เบอร์โทร
082
082
801
801 นะครับ
3532
3532 โอเคนะครับ โทรมาได้นะครับเนาะ ถ้าอยากมีความช่วยเหลือต่างๆ นะครับผม ต้องโทรมาสอบถามที่เบอร์นี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆ ครับเนาะ ขอบคุณลุงเขียวแล้วก็แม่หนอมมากนะครับผม นี่ที่ให้มาสัมภาษณ์วันนี้นะฮะ ขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ แมงทับพลูชาแนลครับ